นะครับ ถึงเวลาเลือกซื้อผ้าห่ม จักว่าหนาวว่าร้อน ฤดูเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศนะ เลือกผ้าห่มหมองไว้กองอาญาเลยครับผม นะ นี่นะครับร้านผ้าห่มถูกผ้าห่มดีนะครับ เบอร์โทรตามป้ายนะฮะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ไม่ว่าหนาวว่าร้อนเราต้องห่มผ้าเหมือนเดิม ไม่ห่มเวลาเดียวแต้ว <coughs> เลือกซื้อผ้าห่มผ้าแม่บ้านเลือกซื้อผ้าห่ม ร้านประจำ อยู่ที่อู้ฟู่ อู้ฟู่เด้อ บ่มัดก็ได้ครับอันนี้ ว่าแต่เช็คให้มันถึกเท่านั้นนะแม่ค้า <laughs> อย่าให้เขาดัก
มัดต้องก็ได้
เออมัดต้องก็แล้วแต่สะดวกครับ
ได้กับน้องมาเลยค่ะ ก็จำได้ว่า ว่าราคามันขึ้นค่ะ
บ่แม่นสามสิบบาทบ่
ก็ได้ค่ะ มันมันสิบบาท มันมาขึ้นปีนี้แหละค่ะ
หืม
ตัวกระเป๋าสวย
คือสิมาขึ้นเนาะบาดนี้เนาะ
ขึ้นปีนี้แหละค่ะพอได้ส่งได้เปลี่ยนราคาส่งอะไร
ขึ้นก็ไปตามขึ้นนั่นละ เอาเลือกเอาเลือกเอา ผ้าเช็ดตัวสิหมดแล้วเด้ผ้าเช็ดตัว หาเบิ่งไง เอาหมู <coughs> หมูเช็ดน้ำร้อนๆนะ
อันนี้หกสิบบาทค่ะ มาไหมค่ะตัวนี้ หน่อยก็นี่ นี่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าเช็ดตัวกลางค่ะ ถ้าได้ยังหน่อยก็แบบ เจ็ดสิบคูณร้อยสี่สิบ มันส่งสุดๆเป็นผู้หาผู้หาบาท ค่ะ
ฮะ จำบ่ได้เดะ เพราะว่ามันไอ้ ก็บ่โดนปานใดดอกแต่ว่ามันหั้นบ่ได้ใส่ใจราคานะ มันก็ สองเดือน จั่งได้มาเทื่อหนึ่ง สองเดือนก็โดนเติบอยู่เดะคัน <laughs> เอาเลือกเอา ครับ เลือกซื้อผ้าห่มครับผ้าห่มผ้าเช็ดตัวผ้าห่มผ้าเช็ดตัวนะครับ ไป ฝากพี่ตอนน้อง นะครับ อ่ะ ฝากร้านเพิ่นไว้นำแหน่เด้อครับ ผ่านไปผ่านมานะ ร้านธนกรรุ่งเรืองสองครับอยู่ที่อู้ฟู่ ปั๊มปอตอทครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ครับผมเป็นคลิปเรียวๆนะครับพามาซื้อผ้าห่ม อ่าให้แม่บ้านเลือกซื้อผ้าห่มอยู่ข้างในครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ครับ ผ่านๆไปผ่านมาอู้ฟู่ก็แวะมาอุดหนุนได้เลยครับเด้อ ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปเรื่อยๆครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ